โพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิวินาสกาเลนะชยะชยะยศสุวรรณราชานาคามหาลาพังปสิทธิเมนะมะนาโคอริยะเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุเจ้าปู่ปาริกิตนาคราชสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เจ้าแม่โสระพีโสระดา เจ้าแม่นางสองพี่น้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เจ้าภูเหล็กไฟภูผาแอกภูหลวงภูกระโลนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าห้วยเจ้าฮูเจ้าภูเจ้าเขาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เจ้าบ้านหลักเมือง บ้านกกอกป้าคำใสเป็นสะพานให้ แล้วก็แม่ผู้ใหญ่ แล้วก็บุญหิน แล้วก็สาวปาน อะไรอีกคนหนึ่งแม่ละนะคะ แม่ละแม่โจ้นะคะ มาเป็นสะพานบุญให้ อะไรนะ คุณแว่นนะคะ คุณแว่นมะพร้าวน้ำหอมที่เขาไปแสวงบุญอยู่ ก็นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขอให้พรคุณแว่นมะพร้าวน้ำหอมด้วยนะคะ เขาเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้เขาปลอดภัยไร้กังวล นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป คุณ แว่นมะพร้าวน้ำหอมที่สนับสนุนแบบว่า เขาว่าอะไรนะปิดทองหลังพระก็นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขอให้เขาหันซ้าย ขอให้เขาเงินมาหันขวา ขอให้เงินเข้าเขาหันซ้ายเงินมาหันขวาเงินเข้าเป็นเจ้าเงินล้าน ขอให้เงินไหลนองทองไหลมานี่ไหลหนีเศรษฐีร้อยล้าน มือสองข้างเขาจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทอง ปาก คุณแว่นมะพร้าวน้ำหอม พูดอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองสี่ทิศสามทางเดินทางไปทางไหนเงินอยู่มุมใดเจใดก็ขอให้หลั่งไหล ภัยพัดมาหาเขาให้เงินเข้าเหมือนหาฝนอย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครขอให้เขาเฮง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 ตลอดชาติ ให้เงินแสนเข้าบ้านเงินล้านเข้ากระเป๋าเขาทุกวันทุกวัน นับตั้งแต่วันนี้ไปอย่าให้เขาเจ็บอย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใคร สาธุขอให้เขาแข็งปานฟ้ากล้าปานตะวันด้วยเถินสาธุที่เขานำลำไยมาถวายปู่ปาริจิตแล้วก็ปู่ยศสุวรรณเจ้าแม่โสระพีโสระดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
สาธุนะคะ FC นะคะ สาธุขอพรไปด้วย กับป้าคำใสนะคะ
จงรับรู้ไว้ด้วยแล้วก็ให้พรเขาด้วย เขาอยู่ มุมใดเจใดประเทศไทยหรือประเทศนอกก็ขอให้เขาเจริญเจริญเจริญในหน้าที่การงานและการเงินด้วยเถิน ช่องในบ้าหอม ตีแม่ของ ตีแม่บ้าหอม ตีให้หน่อย ตีคล้อง3 บาท เดี๋ยวเดี๋ยวตีเลย ตีให้มันดังที่สุดเลย
สวัสดีนะคะเดี๋ยวก็จะรำแล้วนะคะ สวัสดีนะคะทั้ง7ท่านนะคะ ค่ะดูรำต่อนะคะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอ
หรือว่า FC จะรำขอปู่ด้วย
องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชู
รำขอพรองค์ปู่ด้วยก็ได้นะคะรำไปเลยค่ะ
ให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา ปกป้องคุ้มครองเถิดนาช่วยเทพเทวา ให้ มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อบายผู้ซานอเจ้าองค์ผู้ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบกลม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี่กกตูมดงหลวงนันทานมุกดาหารนอละแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำใส่ทำปูเอ๋ยหมอลำใส่ทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยอสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นเพ่งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
จบไปแล้วนะครับ
จบไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ
บ่หรือแน่ใดเดี๋ยวนี้
นี่นะคะ มีลำไยนะคะ มีลำไยนะคะ
ก็เป็นหนึ่งเดียวเนาะ
ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผู้ใหญ่ด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีนะคะอุ้ย
นะคะคุณแว่นก็ขอให้คุณแว่นมีความสุขความเจริญนะคะ
แม่ดาเห็นมา 11 ท่านนะคะไปแล้วนะคะแม่ดาต้องขออภัยนะคะที่ไม่ได้
ที่สนับสนุนทุกทุกอย่างค่ะ
ทักทายเด้อค่ะ
แต่ไม่พูด
โอเคครับผมเรียบร้อย
อ้าวมา
ให้กำลังใจเนาะทุกก็
จบไปแล้วนะครับนะการรำ
พอดีก็แจกให้นะคะ
เพื่อลา
มะพร้าวน้ำหอม
เดี๋ยวนะคะ
ไป
แล้วก็แจกลำไยคนละพวงละพวง
นอนสิ
ของแม่ผู้ใหญ่เรียบร้อยครับ
แบบนี้ชาตรี
คลิปยาวเลยครับ12 นาที
อ้าวชาตรีมาแล้วนะคะโอ้ย
ห้าคนนะคะลำไยนี่ก็โอ้ย
แม่ดาดีใจมากๆเลยนะคะ
ใหญ่มหาศาลนะคะใครได้กินแล้วก็จะโชคจะหมานนะคะ
แม่ดา ยังไม่ทันอ่านนะคะเดี๋ยวแม่ดาอ่านย้อนหลังนะคะ
ก็จะได้เงินได้ทองนะทำอะไรก็ใหญ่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 
ที่บ้าน ขอองค์ปู่
นะคะ
จง
โอเค
มาค่ะแจกลำไยจ้ามาเด้อ
ลด ดับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะคือรำเสร็จแล้วก็จะลา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุท
ไหว้นะคะก็จะได้แจกลำไยนะคะสวัสดีค่ะ